แนวทางนะครับพี่น้องนะครับเสนอเป็นแค่แนวทางเด้อนะครับ
นะช่างจรวดเล่าความฝัน ที่ที่ฝันเนี่ยจะได้เลขตัวนี้มาฝันยังไงนะ
โห
เล่า
ฝันว่าได้จับเงินครับ
ฮะได้จับเงิน
จับเงินครับ
ฝันว่าได้จับเงิน
ได้จับเงิน
ครับก็เงินก็จับก็เจ็ด
เจ็ด
นิ้วห้าครับ
อืม
ครับ
ก็ได้จับเงิน
นี่ครับครับนี่ครับ
มีใครเอาไปให้ถึงได้จับ
<laughs> มีพญานาคครับเอาไปให้
โอ้ปู่ปู่องค์ดำนี่นะ
ครับเอาไปให้ ครับ
เท่าไหร่เงินเท่าไหร่
ครับ เงินหนึ่งหมื่นบาท
อืม
ครับนี่ครับวันนี้ครับ
อ๋อฝันได้จับเงิน
นี่ครับ เลขที่มาเก็บงานที่หลักกิโลนะครับเนี่ยช่างทำสารครับเนี่ยเลขมาวันนี้ปู ไปบอกในฝันว่า ครับ
เอาดินมานะเดี๋ยวมาดูว่าเลขในใจพี่จรวดมีอะไรที่อยู่ในหลักกิโลนี้นะฮะ สาธุสาธุ
ของวันนี้แหละ
อืมออกงวดนี้แหละเนาะ
ครับ เอาปังๆเด้อ เอาปังๆครับงวดนี้ แม่ธรณีนะช่วยดูแลหลักกิโลเลยเด้อ
ครับ
มันมันมัน
นี่เอาดินแม่ตรงนี้มาจากทางไหนเนาะ
ดินธรณีครับ
มาจากทางไหนเนาะดิน
จากฝั่งนู้นครับ
อ๋อมาจากฝั่งโน้น
ดินหมานดินเฮง
ดินบานดินเฮง
มาดินเอง
ดินร่ำดินรวย
ดินร่ำดินรวย
ครับมาลุ้นที่นี่ นี่เลยถือโอกาส
ถือโอกาส
แกไปเข้าฝันบอกให้มาเก็บงานด้วย
อืมไปเข้าฝัน
จะให้โชคให้ลาภ
ครับ
ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงผมเอาดินก่อนครับ
ครับอ่ะเลขในหลักกิโล นะฮะมาทบทวนบทเรียนกันนะครับ มีหนึ่งแปด มีสองเจ็ดแล้วก็ตัวใดตัวหนึ่งต้องมาให้เห็นนะฮะ ตามหลักสถิตินะเดี๋ยวรอหลักกิโลทั้งสองที่มีทั้งเลขหกมีทั้งเลขเจ็ดทั้งสองที่นะครับ หกจะมาคู่กับอะไรเจ็ดจะมาคู่กับอะไรหรือมันจะมาพี่น้องเลยหกเจ็ด นะเดี๋ยวรอดูพร้อมกันครับ
รอสักครู่ ครับ เดี๋ยวไปเอาธูปเทียนกันครับแป๊บนึง
ช่างจรวดบอกว่าเดี๋ยวมีเฉลยบอก
วันนี้มาเก็บงานตาว่าเดี๋ยวจะให้โชค
ครับ
ให้ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยแหละมีโชคมีลาภ
ครับ ก็ขอให้ช่างช่างจรวดมีงานเยอะๆด้วยนะฮะรับเหมาก่อสร้างใช่ไหมพี่
โอ้ ครับผมวันนี้มาเก็บงานขอให้ร่ำให้รวยเด้อให้ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยมาวันนี้ขอให้เลขออกหลักกิโลวันนี้แหละไม่มีคลาดเคลื่อนเดี๋ยวช่างจรวดจะมาลุ้นครับขอให้มาเถอะสาธุสาธุ
ขอให้มาเถอะ สาธุ
ครับ
อาศัยอาจารย์ไว้คุณ
มีให้ปังปังสาธุ รวยรวยรวยเออ
อ๋อรวยรวยรวย
อืมเอาสาธุสาธุรวยรวยรวย
รวยรวยรวย
ทุบหนึ่งแปดเนาะรวยรวยรวยว่าอย่างนั้นนะคะ
มันอาจจะออกหนึ่งแปดสองก็ได้นะ
ลบหนึ่งแปดกับเจ็ดสอง
หนึ่งแปดเจ็ดก็ได้นะ
เออ
ก็ได้นะ
ทุบทุบรวยรวยหนึ่งแปด
พวงมาลัยเต็มเลย
อ่ะมาลุ้นในในใน
ช่างจรวดทำไมได้มาทาสีครับวันนี้
โอ้โห วันนี้มาเก็บงานครับตากับยายไปบอกว่าให้มาเก็บงานตาจะให้โชค
วันนี้
ครับ
อ
เอ้า
อ๋อ
เข้าฝัน
ืม
แต่ว่า งวดที่แล้ว ยังไม่ได้เก็บงานเนาะ
อื
ครับ
ม
เลยได้มานิดนึงได้ไม่เยอะ
ยังไม่เรียบร้อย
ยังไม่เรียบร้อย
อ๋อวันนี้มาเก็บงานก็เก็บโชคเก็บลาภไปพร้อม
เก็บโชคเก็บลาภเก็บเงินเก็บทอง
อืมส
อืม
สาธุ
าธุ
สีขาวด้วย
ครับสีขาว ตรงกับหลักกิโลหรือเปล่า
ครับ
ครับ
ว่าจะเกี่ยวกันไหม
เกี่ยวกันไหมเนาะ
ครับ
ครับ ไปครับ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเฉลยยังครับค่อยเดี๋ยว เดี๋ยวเก็บงานเสร็จก่อนนิดนึง
เก็บงานให้เรียบร้อยก่อนให้สะอาดให้สวยงามก่อน
โอ้เดี๋ยวค่อยเฉลยว่าอย่างนั้นนะคะ
ครับ
เลขอยู่ในใจ เดี๋ยวเฉลยว่าอย่างนั้นนะคะ
รองพื้นเพื่อความร่ำรวยนะสี
กับช่างจรวดเด้อนะคะท่านผู้ชม
เดี๋ยววันที่สามสิบก็เอาสีทองมาทาโอ้เอาสีทองมาทา
อืมสีทองเหลืองอาราม
ตอนนี้
ครับ
ไม่เข้าก็เป็นเรื่องปกติ ถ้าเข้า
ครับ
เข้าร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าอย่างนั้นนะคะ
นะครับที่อยู่ครับ
ฝันดีอยู่
ครับ บอกว่าตามไปหาไปตามมาบอกว่าให้มาเอาโชคเอาลาภ
อ๋อ
แต่ก่อนจะเอาโชคเอาลาภต้องมาเก็บงานก่อน
อ๋อ ตาเขาไปเข้าฝันบอกว่าให้มาเก็บงานก่อน
ครับเลยอยู่ไม่ได้เลยวันนี้ต้องมาให้ได้
ฝันกลางวันเลยนะพี่
อืม
ครับทำกลางวันนอนกลางวัน แล้วก็พักพักเที่ยง
อืม
พอพอบ่ายก็เลยมานี่เลยครับ
ครับ
อืม
ครับ ไปเอ๊ะ ต้องมาให้ได้วันนี้
ครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นมิติใหม่นะมาทาสีรองพื้น
เป็นมิติใหม่ ฮะ
ฮะ
ออกสามสาม
ออกสามตัวเลยนะ
เอ้าขึ้นเร็วแท้
ไม่ไม่
ออกตัวเดียวแต่เลขสามเลขสาม
อ่ะ
อ๋อ เลขสาม <laughs> เลขสาม
เลขสาม สาม
เลข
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 สาม
สาม
เลขทูบออก
สาม
อ๋อเลขทูบออกแล้วตัวหนึ่ง
แล้วนะครับเลขสามเลขสาม
เลขทูบ
มีเลขสาม
ตัวหนึ่ง
คือเลขสามเด้อนะคะ
ที่พี่โจ้ว่าหลักกิโลยังไม่มีเลขสาม
ไม่มีเลขสามใช่
ใช่
ท่านก็เลยนิมิตให้มีเลขสามเลยตัวหนึ่ง
โอ้หลักกิโลไม่มีเลขสามช่างจรวดบอกท่านก็เลยนิมิตให้มีเลขสาม
ครับ
โอ
เออ
้
อืมครับ
มีมีเลข
ดูซิว่าจะมีเลขสี่ไหม
ทัน
ไม่มีเลขสามไม่มีเลข เลข
ไม่มีศูนย์สี่เจ็ดนะ
ศูนย์สี่เจ็ด
อ๋อฝาถังศูนย์สี่เจ็ดบ่
เลขท้ายสามตัวทำไงพี่โจ้
เออ นั่นแหละไม่แน่นะฮะ
ฝาถังศูนย์สี่เจ็ด
ไม่แน่ครับ เลขมันมันออกได้
ครับเต็มนะ
อ๋อเก้าเก้าศูนย์
เต็มเต็มเต็ม วันนี้ช่างจรวดนานกว่าจะได้มาครับวันนี้วันวันที่
สี่เจ็ด เลขฝาเด้อนะคะนะ
ตาไปบอกว่าต้องมาให้ได้วันนี้
ครับ
ครับ
ฝันวันนี้เหรอคะ
ถ้าฟังวันนี้นอนพักเที่ยงตอนหวยออกก็ไม่ยอมมาลุ้น
อืม
อืม
ครับ
เพราะว่าฝันกลางวันนี่แม่นนะคะ
ครับ
ฝันกลางวันนี่แม่นนะ
ครับวันกลางวัน เลยต้องมาให้ได้ ปกติเลิกงานห้าโมงแต่วันนี้เลิกไวเพราะว่า
เอาอีกตัวเลขอะไรเนาะนั่นสามหนึ่ง
สามหนึ่ง
สามหนึ่งแล้วในทูบเสียง
สามหนึ่ง
ครับโปรดน้ำ เดี๋ยววันที่ทำเองก็มาลุ้นกันนะครับช่างจรวดอยู่นี่เลยครับ
ครับ อืม
กลางกลางเดือนเลยครับ
ติ
เวลาหวยออก
เวลาหวยออก
เดี๋ยวเวลาไม่ออกเย็นๆ
ดูท้องฟ้าก็เป็นภาพ สงสัยตามท่านจรวดมานะ
ท่านตามมาตามมาครับ
อืมสาธุสาธุ
ตามมาบอกเลข
สามหนึ่งเด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ลูก
เลขทูบนะคะของช่างจรวดนะคะ
เออเป็นรูปพญานาคตัวใหญ่มากเลยนะ
สามหนึ่ง
อ้าปาก สวยงามครับชัดเจนครับ
นะคะตัวที่สามกำลังโผล่หัวมานะคะ
เพิ่งเพิ่งรับทำพิธีรับท่านตอนที่มาอยู่ด้วยครับ
แปดหรือว่าหกเนาะนะคะท่านผู้ชมเนาะรอรับชมเด้อนะคะ
ชัดเจน
ถ้าแปดก็ตรงกับหลักกิโลพอดีเลยนะคะ
เลขอะไรนะคะ
นะคะตัวที่สามนะคะ รอลุ้นนะคะ รอลุ้นตัวที่สามนะคะ
สามหนึ่งแปดหรือเปล่าน่าจะใช่
หนึ่งแปด
แปด
หนึ่งแปดข้างบน
เอาหนึ่งแปดตรงกับหลักกิโลนะ
ตรงหลักกิโลจนได้เลย
เออ
และพี่โจ้ก็ทักว่าไม่มีเลขสามตายายเลยปฏิหารให้มีเลย
อืมสามหนึ่ง
นอน
เนาะอ่า
ครับ
แปด
ลุ้นๆนะคะ
โอ้แปดแน่นอน
สามหนึ่งแปดนะคะ
แต่ว่าข้างๆหนึ่งนี่เหมือนศูนย์เหรอ
อืม
โอ้ยแปดจริงๆครับตรงเลยครับ
อ่ะ
ไหน
สามหนึ่งแปดครับตรงครับ
ตรงเนี่ยสามหนึ่งแปดครับ
ตรงเป๊ะ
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 แต่ว่าไม่รู้จะไปตรงที่กองฉลากออกหรือเปล่า
ตรงตรงครับเดี๋ยวให้
อันนี้ต้องรอผล
ครับ
ก่อนช่างจรวดจะจุดนะคะ ท่านก็เลือกว่าจะจุดฝั่งไหนดี
เลือกเลือกจุดฝั่งนี้ครับใช่
เออเลือกฝั่งนี้
ใช่นั่น
เลือก
เออเลือก
แหละเออ
ฝั่งนี้ครับ
ถูกฝั่งนั่นนี่
และเป็นเลขตรง
เลือกฝั่งนี้ด้วย
อ่าถ้าถ้าเป็นมวยแสดงว่าเลือกถูกคู่
เดียวกัน เลขถูกคู่
มวยถูกคู่เออ
เลือกเลือกไม่รู้ว่าทูบจะออกมาเลขตรงกับเลขนี้ครับอันนี้อันนี้
โอ้ตรงกันเลขใช่
จริงๆครับ
ครับโอ้มหัศจรรย์
ครับ
โอ้แปดจริง
ครับ
ๆ ด้วย
เนาะ
ค่ะ
โอ้ครับ
เลือกเลือกที่ตัวเลขออกอ่าตรงหลักกิโลพอดีเลยหนึ่งแปด
อ่าทุกคนพิมพ์ไว้
ไม่ผม
นะคะ
นะสามหนึ่งแปด
ครับ ผมไม่รู้ว่าเลขจะมาตรงกันพอดี
สามสิบเอ็ดวันหวยออกพอดีโอ้เลขสามหนึ่งคือวันหวยออก
เออวันวันไม่ออก
อ่าหวยออก
ครับ
เออหวยออกวันที่สามเอ็ด
หวยออกวันที่สามสิบเอ็ดนะ
ครับ
แปดคือเลขแห่งความโชคดีไม่มีที่สิ้นสุด
ครับ ใช่ครับ เป็นเป็น
อะไรมันเกิดขึ้นได้อยู่ในนี้แหละ
เป็นเลขมีกินมีใช้เลขร่ำรวยที่ไม่มีที่สิ้นสุดเนาะ
ครับ
ครับเลขแปด
ครับ
ครับ อันนี้เป็นผมไม่รู้ผมแต่ผมชอบฝั่งนี้ แล้วก็หยิบหยิบทูบทูบนี้มาให้ตายายว่าให้ให้ดลบันดาลให้เลข คือเลขออกออกฝั่งนี้เนี่ยครับ ไม่ได้ตั้งใจให้เลขหนึ่งแปดมาแล้วหนึ่งแปดมาจริงๆครับ
อ่ามาจริง
ครับ เรื่องปาฏิหาริย์ครับอัศจรรย์แบบ ไม่คิดว่าจะตรงหลักกิโลที่เลือกฝั่งนี้เลยครับ
เหรอ
นี่ครับ เนี่ย ที่ผมมาตบตรงนี้แล้วก็บอกว่า
อืม
ผมชอบฝั่งนี้แล้วเอาทูบมาปุ๊บปัก
ใช่ตบหนึ่งแปดด้วยน้องเมื่อกี้น่ะ
อืม
ครับเมื่อกี้ตบหนึ่งแปดแล้วก็
ตบหนึ่งแปดครับ
ใช่
ครับ
ครับ
อืมตรงตรงเลย
สามกับแปดตัวเดียวกัน
รวยรวยรวยว่าอย่างนั้นนะคะ
ครับเป็นตัวเดียวกัน
แบบไหนเมื่อกี้เนี่ยนะ
มีตบตัวนี้เลยครับ
ตบแล้วพูดคำว่ารวยรวย
ตบตบตบก็จุดแล้วเอาทูบมาบอกว่าเหมือนทูบเสียงทายให้ตายายให้ออกนี่นะครับ ออกตรงเดียวกัน และเป็นเรื่องที่อัศจรรย์มากครับ ตรงเลยครับ
อืมตรงเลยสามหนึ่งแปดตัวแรกคือเลขสามตัวที่สองคือเลขหนึ่ง
นี่ครับ ครับ ตัวเลข ครับ ครับ ตรงกันได้ไงพี่
ตัวสุดท้ายคือเลขแปด
แต่เลขสามพี่โจ้บอกว่าหลักกิโลนี้ยังไม่มีเลขสามเลยตอนที่พูด
ครับ ครับ
อืม
มอออกไปแล้วเป็นเลขสามทันทีเลย เหมือนท่านจะรู้
ผมว่า ผมว่าไม่มีเลขแปด
อ้าวแล้วอย่าลืมนะไอ้นี่
เนาะ
ครับ
หนึ่งแปดด้วยนะ
แปดมาแล้วหนึ่งแปดด้วย
อืม
บ้านเลขที่สิบแปดด้วย
บ้านเลขที่ด้วย
ครับ ตรงได้ไงครับตะลึงเลยครับตะลึง
ครับ
<laughs> ผมยังตะลึงเลยครับเนี่ย
ศาลตาเลขที่เอ่อ
ครับ ครับ
อย่าลืมนะหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันระวังด้วยนะครับ
บ้านเลขที่สิบแปด
ครับ ผมมาเก็บงานได้เลขตรงกับหลักกิโลพอดีครับ
สามหนึ่งแปดสามเจ็ดแปด
ครับ ครับสามเจ็ดแปดสามหนึ่งแปด อืม
อืม
ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านครับเนี่ยครับดูไว้คือเป็นแนวทางนะครับ
ครับ
เป็นความเชื่อความศรัทธานะครับ คือไม่คิดว่าเลขจะตรงกันโดยโดยบังเอิญ
ครับ
จะบังเอิญหรือว่าตายายตั้งใจให้ตรงก็ไม่รู้
อืม
ค่ะ
ครับ
ต้องรอผลครับสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้รู้กัน
ต้องรอผลครับเนี่ย สามสามสิบเอ็ดออกหนึ่งแปด
อ่าสามสิบเอ็ดออกหนึ่งแปด
สามสิบเอ็ดออกหนึ่งแปด
วันที่สามสิบออกหนึ่งแปด
เออ
อืม
แต่มาจริงๆทำไงพี่
เออถ้ามาจริง
เอฟซี
ค่ะ
ก็รวยกันทั่วหน้าสิครับ
รวยสิครับ อืมครับ อืมเดี๋ยวช่างตรวจจะมารอรอลุ้นที่นี่เลยครับ
ครับ
ครับ อืม เนี่ย
เลขงวดนี้สวยมากๆ
จุดครับสามหนึ่งแปด
อ่าตอนนี้เฉลยเลขฝันได้แล้วยังครับท่าน
เลยเลข ตอนนี้ก็เป็นเลขในใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเลขฝันที่ตรงเดี๋ยวเดี๋ยวผมเฉลยให้
อ่าตอนนี้จดมา